ที่ศาลหลักเมืองนครบาลตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีบวงสรวงสมโภชศาลหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์และสักการะอนุสาวรีย์จอมพลป.พิบูลสงครามครบรอบ 74 ปีโดยมีนายชนกมากพันธ์นายอำเภอหล่มสักนายภัทรดรพุทธนุรัตนะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งน้ำเต้าหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นและประชาชนร่วมพิธีอย่างคับคั่งย้อนไปยังสมัยสงครามโลกครั้งที่2และสมัยสงครามมหาเอเชียบูรพากรุงเทพมหานครถูกข้าศึกโจมตีประชาชนต้องอพยพออกต่างจังหวัดจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในยุคนั้นจึงมีนโยบายย้ายเมืองหลวงไปยังที่ปลอดภัยและได้เลือกจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นสถานที่ตั้งเมืองหลวงเพราะเป็นเมืองที่มีชัยภูมิเหมาะสมมีภูเขาล้อมรอบมีทางออกทางเดียวศัตรูรุกรานได้ยากคณะรัฐมนตรีจึงได้ยกร่างพระราชกำหนดสร้างนครบาลขึ้นชื่อว่าพระราชกำหนดระเบียบการบริหารนครบาลเพชรบูรณ์และสร้างพุทธบุรีพุทธศักราช 2487 เสาหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์ทำด้วยไม้ชัยพฤกษ์ฐาน8เหลี่ยมทำด้วยไม้มงคล8ชนิดทำพิธีปลุกเสกที่วัดสุทัศน์เทพวรารามเมื่อวันที่ 9-13 เมษายน 2487 ต่อมาวันที่ 23 เมษายน 2487 เวลา 14:19 น.จอมพลป.พิบูลสงครามได้ทำพิธีฝังเสาหลักเมืองขึ้นณบ้านบุ่งน้ำเต้าตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์และวันที่ 20 กรกฎาคม 2487 สภาผู้แทนราษฎรลงมติไม่อนุมัติพระราชกำหนดระเบียบการบริหารนครบาลเพชรบูรณ์พุทธบุรีพุทธศักราช 2487 จอมพลป.พิบูลสงครามได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2487 นครบาลเพชรบูรณ์จึงเป็นอันสิ้นสุดหน่วยงานราชการต่างๆจึงต้องย้ายกลับกรุงเทพมหานครดังเดิมศาลหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาวเพชรบูรณ์แสดงหลักฐานการย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์จึงนับว่าเป็นเสาหลักเมืองแห่งที่2ของประเทศไทยประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ความเคารพบูชาถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองและในบริเวณของศาลหลักเมืองได้มีการจัดสร้างอนุสาวรีย์จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นรูปหล่อโลหะขนาดเท่าตัวจริงในท่ายืนชาวอำเภอหล่มสักจึงได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองนครบาลและวางพวงมาลาสักการะอนุสาวรีย์จอมพลป.พิบูลสงครามขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อแสดงความเคารพและรำลึกถึงคุณงามความดีของผู้ที่มีส่วนสำคัญในการสร้างเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งครั้งหนึ่งท่านได้มีดำริที่จะสร้างเมืองหลวงของประเทศไทยณที่แห่งนี้โดยได้ดำเนินกิจกรรมสืบต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน